สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเล่าเรื่อง ไม่ลูกเดียว ผู้ใหญ่มา แกพาหนูอูม ลูกสาววัยสิบหกปี เข้ากรุง แกห่วงลูกสาวของแกมากแกสอนลูกสาวเสมอว่า อย่าไว้ใจผู้ชายกรุงเทพเป็นอันขาด มันจะหลอกกินไข่แดงหนู ผู้ใหญ่มาแกจะเข้าไปติดต่อราชการที่กระทรวงมหาดไทย ให้ลูกสาวยืนรออยู่ที่ใต้ต้นไม้ริมคลองหลอดสนามหลวง ก่อนจะจากลูกสาวแกสั่งลูกสาวของแกว่า อยู่ตรงนี้นะหนู ใครมาถามอะไรให้ตอบไม่อย่างเดียว เข้าใจไหม ไม่ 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 เข้าใจ เข้าใจค่ะ ไม่ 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 ดีมากลูกขณะที่สองพ่อลูกคุยกันอยู่นั้น มีวัยรุ่นสี่ห้าคน ยืนอยู่ใกล้ๆแอบได้ยิน แล้วผู้ใหญ่มาก็เดินไปที่กระทรวงมหาดไทย ปล่อยให้ลูกสาวยืนรออยู่คนเดียว วัยรุ่นทั้งห้าคนก็เข้ามายืนใกล้ๆหนูหนูอูม หัวหน้าแก๊งวัยรุ่นชื่อไอ้เด๋าเริ่มคุยกับหนูอูม หนูอยู่จังหวัดไหนจ๊ะ ไม่ หนูมีแฟนหรือยังจ๊ะ ไม่ หนูอูมปฏิบัติตามคำสั่งของพ่ออย่างเคร่งครัด หนู หนูไม่รังเกียจฉันใช่ไหมจ๊ะ ไม่ ถ้าพี่จะกอดหนูหนูจะรังเกียจไหม ไม่ ถ้าพี่จะจูบหนู หนูจะรังเกียจไหม ไม่ ถ้าพี่จะ จะนะนะนอนกับหนู หนูจะรังเกียจไหม ไม่ แล้วเพื่อนพี่สักสี่คนจะขอนอน นอนกับหนูด้วย จะรังเกียจไหมจ๊ะ หนูอูมตอบอายๆว่า ไม่ค่ะ ซึ่งกว่าผู้ใหญ่มาจะกลับมาหาลูกสาว ผลปรากฏว่า ลูกสาวมีผัวไปแล้วถึงห้าคน เพราะคำว่า ไม่ลูกเดียว <laughs>